มาเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยยี่สิบข้อทดลองทดลองนะลูก พร้อมไหม พร้อมไหม อ่ะพร้อมแล้ว เริ่ม
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามเริ่มเลยค่ะ เริ่มแล้วไม่ดู เลยก็ดูดูก่อน
คนที่หนึ่ง สิวัตรสิวัตร คะแนนไม่ห่างเลยนะลูกเห็นไหมเก้าร้อย เก้าร้อยสี่สิบห้า ข้อที่สอง พัฒนาการของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ข้อใดแตกต่างจากพวก มาแล้วสิบเอ็ดคน ข้อไหนแตกต่างจากพวกอยู่ ข้อนี้ตอบเป็น อยู่รวมกันเป็นชุมชนลูก อ่ะชรินรัตน์ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้ว ปัณณทัศน์ปัณณทัศน์อยู่ที่สองอ่ะต่อไปข้อที่สาม ช่วงเวลาพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สองพันสามร้อยสิบถูกต้องลูกพุทธศตวรรษ ต่อไป อ้าว ปัณณทัศน์ขึ้นมาแล้วที่หนึ่ง ขอดูขอดูหน้าปัณณทัศน์หน่อยโอ้โหยังรอเลยยังรอเลยยิ้มยิ้มยิ้มเขินเลยทีเนี้ยอ้าวข้อต่อไปข้อที่สี่พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกพ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์ตัวอักษรไทย คำถามถามว่าอยู่ในพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่ น่าจะง่ายอ่ะมาลองดู โอ้โหพุทธศตวรรษที่สิบแปด อ่ะมาเริ่มข้อต่อไปเลย อ้าวชรินรัตน์ขึ้นแซงแล้ว ปัณณทัศน์โดนชมหน่อยเดียว เขินจนหายไปเลยอ่ะ อ้าวต่อไปข้อที่ห้า หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์อย่างไร เอาเร็ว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  ใครตอบไวได้เปรียบนะบอกเลย โอ้โหส่วนใหญ่ยังถูกทำให้ทราบข้อเท็จจริงของมนุษย์ในอดีตนะลูก ต่อไป ข้อที่หก เอาเหรอเมื่อกี้ไม่ทันได้กดดูเหรอ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์แบ่งได้กี่แบบ อ้าวอ้าวแบ่งได้กี่แบบแบ่งได้กี่แบบ คืนครูมาหมดหรือยัง แบ่งได้กี่แบบ แบ่งได้กี่แบบ สองแบบ หนูจำผิดแบบอะไรกับแบบอะไรจำได้ไหม อะไรนะ อืมอ่ะเดี๋ยวค่อยมาไอ้นี้ลูกข้อนี้ อ้าวชัยนัทขึ้นมาแล้ว ยังไงชรินรัตน์ เอออ้าวต่อไปข้อที่เจ็ด ยุคหินแบ่งเป็นสามยุคคืออะไรบ้าง แก้ไม่ได้บอกเลยตอบผิดแล้วแก้ไม่ได้อ้าวเร็วลูก มาดูสิ ใครจะขึ้นเป็นที่หนึ่ง โอ้โหชัยนัทยังนำโด่งเลย อ่ะ ยุคโลหะ คือยุคอะไร บอกเลยว่าข้อนี้ตอบผิดกันเยอะมาก อ่ะเร็วลูกเร็ว ถูกอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดคนผิดอยู่ทั้งหมดแปดคน หนูไงคะ อ้าวชัยนัทนำโด่งเลยผู้หญิงไปไหนหมดเนี่ยเหลือชรินรัตน์กับยานิสาสองคน อืม มนุษย์อาศัยอยู่ในถ้ำคือยุคใด อืม โอ้โห ถูกเยอะอยู่นะลูกถูกเยอะอยู่ มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในอยู่ในถ้ำลูกคือยุคหินนะยุคหินอ้าวต่อไป อ่าเป็นยุคหินเก่าลูกยุคหินเก่าใครคือที่หนึ่งชยุทธพงศ์ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอืมใช้ได้ ผู้หญิงเหลือแค่ยานิสาคนเดียวเหรอเนี่ย อ่าแล้วข้อที่สิบ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วยุคที่นำดีบุก โอ้โหถูกเยอะแล้วเนี่ยถูกเยอะ ถูกเหรอ อ่ะ ขึ้นมาแล้ว อืมชรินรัตน์กลับมาที่ห้าแล้วชยุทธพงศ์ยังนำอยู่โด่งๆเลยนะเนี่ย ยุคใดเก่าแก่ที่สุด สุโขทัยถูกต้องลูกเก่าแก่ที่สุด อ่ะมาดูต่อมาลูกชยุทธพงศ์ยังนำโด่งอยู่ ยานิสากับชรินรัตน์เป็นตัวแทนหมู่บ้านนะลูกของฝ่ายหญิง จะติดหนึ่งในสามไหม เอาแล้ว ข้อนี้ก็ยากอยู่ ไหนใครคืนครูมาหมดแล้วบ้าง เอาละผู้หญิงข้อนี้คือข้อที่จะพลิกเกมกลับมา ได้ไหม โอ้ยังตอบถูกแปดคน อ้าวมาดูคะแนนดีกว่าว่าชยุทธพงศ์โดนนำหรือยัง อ้าวเรียบร้อยชยุทธพงศ์โดนยานิสานำแล้วเป็นตัวแทนฝ่ายหญิงนำให้จบนะลูกนำให้จบ ข้อต่อไป ข้อที่สิบสาม น่าเชื่อถือมากที่สุดลูก อืม เอาเร็วยานิสายังไงดีตอบยัง ถูกไหมถูกไหม อ่าใช้ได้ลูก ยานิสายังนำอยู่อ้าวชรินรัตน์หายไปแล้วณัฐยาขึ้นมาแทนใช้ได้ลูก ต่อมา การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์แบ่งด้วยเกณฑ์ใด อืม เอาเร็ว สิบแปดคนใช้ได้เลยอ่ะมาดูต่อ ยานิสาโอ้โหถูกแปดข้อรวดเลยเก่งมากลูกเก่งมากข้อที่สิบห้า ค้นคว้าเกี่ยวกับท้องถิ่นตัวเองควรเริ่มต้นจากที่ใดเหมาะสมที่สุด เหมาะสมที่สุด ชัยพงษ์ยังไงเนี่ย เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งยอม ใครจะนำ อ้าวผู้หญิงแซงขึ้นรวดเลยสามคน ยังไงเนี่ยผู้ชายผู้ชายยังไง เราอยู่ในยุคอะไรปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในยุคอะไร อ้าวเร็วเร็วเร็ว ตอบผิดชีวิตเปลี่ยนบอกเลยตอบผิดชีวิตเปลี่ยน ได้ไหม อ้าว ตัวแทนผู้หญิงผู้ชายมีการเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนชยุทธพงศ์ เร่งมือนะลูกเร่งมือ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ด พ่อขุนรามคำแหงอยู่ในยุคใด พ่อขุนรามคำแหงอยู่ในยุคใดที่เป็นคนผลิตตัวอักษรให้เราใช้อยู่ทุกวันนี้ อยู่ในยุคอะไร อืม วางวางยาเพื่อนรัก ถูกไหม โอ้ โอ้โห ข้อนี้ถูกกันเยอะนะเนี่ย ถูกกันเยอะลูก ลำดับที่ยังไม่เปลี่ยน ข้อต่อไปข้อที่สิบแปดแล้ว ข้อที่สิบแปดแล้วลูก อ่า เกิดในรัชกาลที่เท่าไหร่ จริงๆจริงๆข้อนี้จะมีคนที่ได้เปรียบอยู่หนึ่งคนนะแต่วันนี้ไม่มา ใช่ เพราะว่าเพื่อนไปแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมเพื่อนก็เลยรู้ อ้าวเกิดในรัชกาลที่ สอง ถูกไหม ชยุทธพงศ์ถูกไหม อ้าวลำดับมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน อ้าวชรินรัตน์แซงขึ้นมาถูกเหรอโอ้โห คะแนนห่างกันไม่เยอะนะสองคนบอกเลยอ่ะมาดูข้อต่อไปข้อที่สิบเก้า อืม เดือนอะไรเนาะวันที่ยี่สิบเก้าของเดือนอะไรเนาะ เราจัดทุกปีลูกคุณครูฟางจัดให้นักเรียนทุกปีเลย ที่แต่งตัวเป็นสุนทรภู่ผีเสื้อสมุทร จำได้ไหม กรกฎาคมยี่สิบเก้ากรกฎาคมของทุกปีเออ ถูกไหมถูกไหม ไหนใครถูกบ้างยกมือหน่อย โอ้โหเยอะอยู่นะเนี่ย อ้าวยานิสาเสียยาวเลยผู้ชายตีตื้นขึ้นมาแล้วสองคน ข้อต่อไป ข้อที่ยี่สิบข้อสุดท้าย ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรอยู่จังหวัดอะไร อ่า อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด พระนครศรีอยุธยาถูกต้องลูก ครูขอดูคนที่ตอบถูกในสองคนอยู่ไหน โอ้โห สองคนเหรอเก่งมากลูกเก่งมากผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง มาลองดูว่าใครจะอยู่ที่หนึ่ง ที่สาม ณัฐยา ที่สองยานิสา ที่หนึ่ง ชารินรัตน์โอ้ตบมือให้เพื่อนเลยตบมือให้เพื่อนหน่อย ที่เหลือเป็นผู้ชายยังไม่ได้ขึ้นโพเดียมอีกสองคนคือจักริดกับใครนะอีกคนหนึ่ง เออ ใช้ได้ลูกใช้ได้เก่งมากเลย ได้ที่สี่ รอบหน้ารอบหน้าต้องขึ้นให้ดีกว่านี้นะลูกรอบหน้า